ก็กราบสวัสดีนะคะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนของช่องพี่ด้วยนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของจ๊ะจ๋า704 Channel กับพี่จ๋าเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่อยู่ในเกม Roblox เหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะคะ เห็นน้องๆถามหาเกม Roblox กันบ่อยแล้วเนาะคิดถึงกันมากก็มาเล่นกันให้ดูต่อนะคะ และ map ในเกม Roblox ในวันนี้ที่พี่จะมาเล่นนะคะ ก็มีชื่อว่า อะไรเอ่ย Fish Kraken Obby นะคะ นั่นก็คือ เราจะมาหลบหนีเกาะคราเคนกันนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูปฏิกิริยาเกมกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาเริ่มเล่นแล้วก็มารับชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใครกดเข้ามาดูช่องของพี่แล้วนะคะ ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดเข้าจอกดใจคอมเมนต์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ช่องของพี่กันเยอะๆนะคะ แล้วพี่สัญญานะว่าจะมีผลิตคลิปสนุกให้น้องๆดูทุกวันนะคะก็มาเริ่มไปกันเลย ตอนนี้เราอยู่ที่ชายหาดใช่ไหมอะเจ้าควายเบลคพันโยแล้วเราติดอยู่ที่ไหนอะมันมีต้นกล้วยในทะเลทรายเหรอเนี่ย และฉันต้องกระโดดไปเก็บอะไรอ๋อเก็บเจ้าตัวนี้นะคะ โหทะเลทรายน่าเล่นจัง น่าเอาต้นกล้วยไปปลูกที่บ้านนะว่าไหมเจ้าควาย ไม่ได้ นี่มันไม่ใช่ของของเรา เราจะเอาของคนอื่นไม่ได้ ต้นกล้วยนี่มันของทะเลนะ มันไม่ใช่ของที่บ้านเรากันลืมไปแล้วเหรอเจ้าควาย โอ้จริงด้วยแจน แจนน่ะลืมไปแล้วเหรอจริงด้วยเจ้าควาย ฉันพูดผิด โอเค เราจะข้ามกระป๋องนี้ไปกันนะคะ แล้วก็เข้าสู่เริ่มการผจญภัยของคุณ เข้าถ้ำแล้วนะคะ ปัญหาของเบียร์ โอ้โห ตอนนี้มีเนี่ย ฉันอยากเอาต้นกล้วยไปปลูกที่บ้านอ่ะ บอกแล้วไงว่าไม่ได้แจน มันต้นกล้วยนี่มันของทะเลที่บ้านเราจะปลูกได้ยังไง ตอนนี้เราจะต้องข้ามเพื่อระวังเศษกระป๋องตรงนี้นะคะ อุ้ยมีซี่โครงกระดูกด้วย ใครมาตายตรงนี้ เราจะข้ามอย่างระมัดระวังนะคะทุกคน ฮึบ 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 เอื้อ ตาย ข้ามไม่ดูที่ดูทาง โอเค เราจะไปใหม่นะคะ ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จอยู่ที่นั่นนะคะแชท ฮึบ เราจะกระโดดอย่างระมัดระวังไม่ให้โดนเด็ดขาด โอเค ระวังปืนใหญ่ ตอนนี้เราต้องระวังปืนใหญ่นะคะ เพราะปืนใหญ่มันจะโดนเรา ไม่งั้นเราจะตายเอา เราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ให้ได้ จริงไหมเจ้าควาย จริงแจน สเลดคุกกี้ แตะเพื่อแชท สวัสดี ฉันสลับยินดีที่รับสู่เขาวงกต เพื่อนฉันหายไปไหนที่นี่และไม่เคยเห็นอีกเลย พยายามอย่าทำให้ตัวเองหลงทาง ฉันเคยได้ยินมาว่า ถ้วยชาอยู่ในนั้น โอเค ขอบใจ งั้นเราจะเข้าไปกันนะ เฮ้ย ไม่ต้องสวัสดีแล้ว โอ้ย ฉันรู้แล้ว ก็ต้องสวัสดีแล้ว ต้มตุ๋นทำไมเขาชื่อต้มตุ๋นน่ะแชทว่าปะแชทว่าปะว่าทำไมเขาชื่อต้มตุ๋น ฉันรู้แล้ว ปล่อยฉันได้แล้ว โอเคตอนนี้เราจะเข้ามาในถ้ำตรงนี้กันนะคะว่าเราจะไปตรงไหนเขาวงกตเหรอ แล้วฉันจะต้องไปยังไง ทำไมบรรยากาศมันแบบโอ้โหคึมๆจัง อ๋อตอนนี้เรามาเก็บกาแฟนะคะเราจะต้องตามหาเพื่อนให้เขานะว่าเพื่อนของเขาอยู่ตรงไหนอุ๊ยกระเด็น เราจะเดินทางไปตรงนู้นตรงไปกันเลย ทางออกมันอยู่ตรงไหนอะเจ้าควายนั่นน่ะสิแจนไม่รู้ว่าฉันหลงทางหรือเปล่า โอ้โหทางนี้ก็ไม่ใช่นะคะทุกคนทางมันหมอกขาวไปหมดเลยแล้วมองไม่เห็นด้วยอะ มองไม่ค่อยเห็น เราจะตรงไปกันนะคะ ดูต้นทางตรงนี้หน่อยว่าใช่หรือไม่ไม่ใช่นะคะงั้นเราก็ต้องตรงไปอย่างเดียวนะคะ ตรงไปนะคะทุกคนตรงไปตรงไป นี่น่าจะเป็นประตูทางนั้นนะคะทุกคน3 2 1ใช่จริงๆด้วย และแล้วตอนนี้เราก็ออกมาจาก ถ้ำปราสาทแห่งนั้นแล้วนะคะตอนนี้ออกมานอกทะเลชายหาดเหมือนเดิมสวยน่าเล่นนะเจ้าควายเราลงไปเล่นกันไหมเล่นไม่ได้จะบ้าเหรอนี่ยังจะมาหวงเล่นอีกเหรอเรากำลังหนีแล้วก็ตามหาเพื่อนของเขาอยู่นะ ก็จริงอันนี้น่าจะเป็นลูกมะพร้าวที่ตกมาจากต้นกล้วยนะเอาไปกินไหม นี่ยังจะมีหน้ามาหวงกินอีกเหรอโอ้โหก็ได้เจ้าควายไม่เห็นต้องโมโหขนาดนี้เลย งั้นเราระวังห้ามเหยียบทะเลชายหาดนะคะต้องเกาะมะพร้าวสิ่งนี้ไปเฮ้อ ตุยอีกแล้วอะ แอะตุยอีกแล้ว ไม่เป็นไรความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จจะอยู่ที่นั่นนะคะทุกคน เนี่ยตายอยู่เรื่อยเลยไม่ให้มือหมวด โอเคเอาใหม่พยายามอย่าเหยียบโดนน้ำทะเลเราต้องเหยียบข้างบนให้ได้นะคะทุกคน ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นแล้วเราจะหนีไปจากที่นี่ด้วยกัน ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคนี่คือต้นกล้วยวิ่ง วิ่งทำไมอ่ะฉันก็ต้องข้ามไปตรงนี้ไปอะสิวิ่งทำไมอ่ะฉันรู้ว่ามันมีกับดักแต่กับดักน่ากลัวเหมือนกันนะแกว่าไหมเจ้าควาย ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแจนเราว้าประตูไปกันเลย ทำไมเธอถึงตก หมอบลงที่นี่ด้วยหรอ อย่ากลัวเลย มีเส้นทางออกจากหลุมนี่ ฉันแนะนำคุณด้วยคบเพลิงไป ขอบใจนะ โอเค เราก็จะไปตามที่เขาบอกนะคะแชท โอเค จะเดินเข้าไปข้างในกันก่อนเลย ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างในแล้วยังไงต่อ โห นี่มันเมืองอะไรอะ ถ้ำเหรอ โอ้โห เราจะต้องเกาะตรงนี้ไปนะคะ เพื่อหาทางออกจากที่นี่กัน เกาะหินไประวังด้วย เราจะต้องข้ามตรงนี้ไประวังอย่าให้ตกน้ำนะคะ ไม่งั้นเราจะตาย เราจะต้องเอาตัวรอดหนีไปจากที่นี่ให้ได้ ถูกไหมเจ้าควาย ปรับสมดุเอา อ่านไม่ทันนะคะแชท ใครอ่านทันได้ก็ช่วยบอกหน่อยนะ ปรับสมดุอะไรสักอย่างไม่เป็นไรค่ะ ฮึบ งั้นเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้กันเลย กระโดดอย่างรวดเร็ว ฉันก็กระโดดอยู่แล้ว ฉันก็พยายามไม่เหยียบน้ำอยู่นี่ไงล่ะ โอเค งั้นเราจะไปตามทางตรงนี้กันนะคะ กระโดดเถาวัลย์ โอ้ เราก็ต้องข้ามตรงนี้นะคะ แล้วก็เหยียบตรงเถาวัลย์ตรงนี้ไปนะคะ ระวังนะ ไม่ใช่เวลามาเล่นด้วย มันเป็นเวลาที่เราจะต้องหนีกัน น้ำเพิ่มขึ้น โอ้ย ฉันยังไม่ทันจะไปเลย น้ำเพิ่มขึ้นจริงด้วย แต่ฉันยังไม่ทันจะไปเลยนะ ฮึบ โอเค เราจะต้องกระโดดขึ้นไปนะคะ ก่อนที่น้ำจะเพิ่มขึ้นเราไปกันดีกว่า กระโดดน้ำ เราต้องระวังตรงท่อ ตรงท่อมันมีน้ำเริ่มระบายออกมา เราต้องข้ามระวังอย่ากระโดดโดนน้ำนะคะ โห ด่านนี้น้ำก็เพิ่มขึ้นด้วย เราจะต้องรีบเดินไปนะ ฮึบ เกือบแล้ว โอ้ย เกือบแล้วนะคะ เรียบร้อย น้ำท่วมอีก ถามจริง โอเค งั้นเราก็จะเดินไปทีละส่วนกันนะคะ ฮึบ ตรงนี้เราต้องหลบหลีกอย่าให้โดนน้ำนะคะทุกคน น้ำเพิ่มขึ้น มีทางออกจากถ้ำนี้โชคดี ขอบใจนะ เขาบอกว่ามีทางออกตรงนี้นะคะ ขอให้เราโชคดี ขอบใจมาก ถ้าเรามีอะไรเราก็จะตอบแทนเขา จริงไหมเจ้าควาย จริงแจน โอเค ตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะเข้ามาในถ้ำเหมือนหอคอยอะไรสักอย่างสูงๆเลย เราจะต้องกระโดดไต่ขึ้นไปเพื่อหาทางออก โอ้ย น้ำมันขึ้นมาด้วยทุกคนเห็นไหม เราจะต้องรีบหนีด่วนเลย แย่แล้วไม่งั้นเราจมน้ำตายแน่เลย น้ำมันเพิ่มขึ้นมานะคะ หลังจากที่เราเดินเห็นไหม น้ำมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วทุกคน เราจะต้องรีบกระโดดแล้วก็หนีไปโดยด่วนเลย เร็ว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  ขึ้นไป ฮึบ น้ำมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมานะคะทุกคน อุ้ยนี่ก็เดินเร็วๆหน่อยสิ เดินช้าอืดเป็นหางว่าวเลย กลัวอะไรอ่ะ กลัวอะไรไม่เข้าใจ กลัวทำไม เฮ้ย เรียบร้อย ออกมาได้แล้ว โอ้โห ยังไม่พ้นนะคะ ตรงนี้ก็มี ว้าย น้ำมันค่อยๆเพิ่มขึ้นมาแล้วค่ะทุกคน เราจะต้องหนีไปให้ได้นะเจ้าควาย เราต้องเอาตัวรอดให้ได้ ไปเร็วๆๆๆๆๆๆก่อนที่มันจะเพิ่มขึ้นมานะคะ เรียบร้อย ฉันอยู่ที่ไหน ฉันจะไปรู้เหรอ ฉันก็ไม่รู้ว่าตัวเองอยู่ที่ไหน โอ้โห มีกับดักด้วย เราต้องไม่เหยียบกับดักนะคะ ด่านนี้ไม่รู้น้ำจะเพิ่มขึ้นมาอีกไหม แต่เราต้องข้ามอย่างระมัดระวังนะคะทุกคน ฮึบ ไปอย่างระมัดระวัง โอ้โห ฉันเกือบตายแล้ว อ่านไม่ทันเลยอันเมื่อกี้อ่ะ ไม่เป็นไร ถ้าใครอ่านได้ช่วยอ่านหน่อยนะคะ แชร์พี่บางคำพี่ก็อ่านไม่ทัน เขาอาจจะบอกให้โดดตรงนี้ไป ว้าย ว้าย ตายนะคะ เราจะต้องระวังให้ดี ฉันอยู่ที่ไหนก็อยู่ในถ้ำ โอเค แล้วเราก็จะโดดไต่ตามตรงนี้ไปกันเลยนะคะทุกคน ปรับสมดุลตัวเอง 20 ฉันก็ปรับสมบูรณ์ตัวเองอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวเราจะไปตามทางตรงนี้กันนะ ด่านพิลึกสุดๆ โหลดมาเล่นตามพี่ได้นะ เชือกแน่น โอเค เราจะไต่ตามตรงนี้ไปตามที่เขาบอกทะเลชายหาดลึกเหมือนกันนะคะทุกคน แล้วเราก็จะโดดตรงตามทางตรงนี้ไปกันเลย ตีคันโยกนั่น เราจะให้ฉันตียังไงอะให้ขึ้นไปตีข้างบนเหรอ เขาบอกว่าให้เราตีคันโยกข้างบนนะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปดู ตี ได้เวลาตี ตีแล้วนะคะ แล้วก็จะมีทางเดินระวัง ฉันระวังอยู่แล้ว ระวัง 2.0 โอ้โห ฉันระวังอยู่แล้ว ระวังอย่าโดนน้ำนะคะทุกคน เราจะเอาตัวรอดไป สเปงนี้พิงกี้ อะไรกันนะ อะไรอ่ะ แชทต้องเข้าใจพี่ด้วยนะคะ มันมีบางคำที่พี่อ่านไม่ทันนะ ฝากอ่านด้วยนะคะ ไม่เป็นไร เกมก็คือเกม โอเค เอาละตอนนี้เราก็จะหนีมาทางนี้กันเลย อุ้ยมันมีตัวอะไรด้วยโอสกิสเหรอ มันคือตัวอะไรอะแชทอ่านออกป่ะ บางทีพี่ก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกด้วยนะ ฮึบ เมื่อไหร่ฉันจะหนีออกจากที่นี่ได้ ที่นี่พิลึกเหลือเกิน กำแพงเมืองงด โอ้โห เราจะต้องระวังกำแพงตรงนี้นะคะ ฮึบ เกือบแล้ว โอ้โห น่ากลัวมาก ถ้ากำแพงมันหนีบมา มีหวังสมองไส้เราแตกแน่เลยอะจริงไหมเจ้าควาย จริงสิแจน เดี๋ยวเราออกไปทางข้างนอก อุ๊ย ด่าน 26 แล้ว ปล่อยคราแคน อะไรอ่ะ ว้าย เราเจอเจ้าปลาหมึกยักษ์ มีแคนอีลิฟ โอ้โห แกเห็นอย่างที่ฉันเห็นไหมเจ้าควาย ฉันก็เห็นที่แกเห็นเต็มๆเลยล่ะแจน ฉันว่าแล้วว่าไอ้เจ้าปลาหมึกยักษ์นั่นมันวางแผนที่จะกินเรา โอ้โห ตอนนี้เราต้องข้ามตรงนี้ไปเพื่อออกจากท้องปลาหมึกด่วนเลยนะคะทุกคน ข้างล่างนี่เป็นน้ำกรดน้ำย่อยสารเคมีอีกแล้วเหรอ โอ้ยไม่ต้องพูดถึงได้ไหมอะแจ แค่ได้กลิ่นฉันก็อยากจะอ้วกแล้วอะแหละกินก็ช่อยหึงเลย ฉันก็อยากจะอ้วกเหมือนกันนั่นแหละ กระโดดระทึก โอเค เราจะต้องระวังนะ แล้วก็จะต้องหาทางออกจากเจ้าท้องปลาหมึกยักษ์นี้ให้ได้เลย ฉันไม่คิดเลยว่าเจ้าปลาหมึกยักษ์จะหลอกกินฉันขึ้นมา ดูขั้นตอนของคุณ เจ้าปลาหมึกยักษ์นั้นมันหลอกกินเรา ระวังนะ ถ้าไปเหยียบน้ำสารตรงนี้เราจะติดเชื้อ หาทางออกกันก็พอ ระวังนะคะ สถานการณ์ลื่น ลื่นจริงดิ อะไรมันจะลื่น ลื่นนี่อย่าบอกนะว่ามันเป็นตรงทวารตูดทวารแล้วว่าเจ้าควาย ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละแจน่าจะอึหรือขี้หรืออุนจิ โอ้โห ชัดๆเลยจริงๆด้วยนะคะ ฮึบ วาย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราต้องไปอย่างระมัดระวัง ออกมาได้แล้ว เย้ 3 2 1 ทางตูดแน่นอน ภารกิจของกัปตันลิส ตอนนี้เราออกมาจากท้องปลาหมึกได้แล้วนะคะ คุณกินมันด้วยเหรอ เราต้องหาทางออกจากที่นี่ หยิบกุญแจมาเพื่อเปิดประตูไปที่ NT ของฉัน คราเกนนี่ระเบิดขึ้นจุดๆๆจากนั้นใด จากด้านในพูดผิด เขาบอกว่าให้ไปทางนี้นะคะ เราจะต้องหนีไปทางนี้นะคะทุกคน ว้าย มันเหมือนมีลูกกลมๆอะไรถลายออกมาด้านบน เราต้องเดินไปอย่างระมัดระวัง เราจะต้องหนีไปให้ได้เลยทุกคน ว้าย โดนนิดนึง โอ้เจ็บ ตอนนี้เรากำลังจะออกไปแล้วนะ 3 2 1 โอ้โห แล้วเรามาอยู่ตรงส่วนไหนอีกเนี่ยทุกคน เราเมื่อไหร่เราจะหนีออกไปได้จริงๆ ฉันละขนลุก เดี๋ยวแป๊บนึง ก็การหลบหนีเกาะคราเคนเจ้าปลาหมึกยักษ์ออบบี้นี่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆระวังนะ น้ำสารเคมีอีกแล้วจะอ้วกไม่ต้องพูดก็ได้นะ แค่รู้สึกได้กลิ่นก็อยากจะอ้วกขึ้นมาแล้วอะ คือเราตกลงไปในน้ำเขียวนี่นะ มีหวังติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้แง่ๆเลย จริง ฉันจะไม่ยอมเป็นซอมบี้อยู่ที่นี่หรอก เราก็ต้องเอาตัวรอดไปด้วยกันนะ ถ้ารอดก็รอดด้วยกัน ถ้าตายก็ตายด้วยกัน จำไว้นะเจ้าควาย โอเค ฉันจะจำให้แม่นเลย เอาเป็นว่าเราจะต้องกระโดดหนีข้ามผ่านจากทางนี้ไปนะคะทุกคน ฮึบ ฮึบ กุญแจ ฝั่งต่อไปเราก็น่าจะต้องไปฝั่งนี้นะคะทุกคน เพราะเราไปฝั่งนู้นเรียบร้อย อีกฝั่งหนึ่งนะคะ โอ้โห ทางมันซับซ้อนมากทุกคน แต่เราจะพยายามไปด้วยกันนะคะ สำหรับพี่แล้วต้องพยายาม หุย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 ว้ายว้ายว้ายเกือบโดนแล้ว 3 2 1 ไปอีกทางอีกที่หนึ่งแน่นอนเลยค่ะทุกคน ฮึบ ฮึบ เราไม่รอดจากตรงนี้นะคะ เราจะพยายามไป โอ้กุญแจเราก็เก็บไปแล้ว แสดงว่าไปคนละทาง เราจะต้องกระโดดไปทางนี้นะคะ นี่ไงเพื่อเก็บสิ่งนี้ ก็กลับไปทางเดิมนะคะทุกคนฮึบกลิ่นเน่าหึงเลย ไม่ต้องพูดถึงแล้ว กลิ่นฉันก็อยากจะอ้วกเต็มเต็มทีแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ขอตายแป๊บ เอื้อเพราะว่าเหมือนเข้ามาทางเดิมเลยอะทุกคน เหมือนพี่เขาเดินเข้ามาทางเดิม ลองแตะคุยกันอีกรอบหนึ่งได้ไหม ทำงานได้ดีขึ้น ฉันปลดล็อกประตูด้านตอบตอนนี้ ฉันเปิดประตูได้ตอนนี้ ฉันปลดล็อกประตูได้ตอนนี้ เกือบอ่านผิด ตอนนี้ผ่านและเอาชนะพิงกี้ ใช้ปืนใหญ่เพื่อยิงมันสี ใช้ปืนใหญ่เพื่อยิงมัน ฟันสีทองของมันควร จะ สามารถที่จะทำให้ของฉันสามารถออกจากที่นี่ได้ ฉันนับคุณมากับเพื่อน เข้าใจแล้วฉันจะช่วยปกป้องนายเอง โอเคเราจะเข้าฝั่งนี้กันนะคะ โอ้โห ว้ายยังไม่ทันจะหนีไปเลย ยังไม่ทันจะไปเลยทุกคนรวมมันเล่นงานซะก่อนแล้วแชทเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ว่าพี่ต้องทำได้ต้องสู้เอาชนะมันได้ ตอนนี้เราจะต้องหนีก่อนเอาละ เราจะ กำจัดนายเองไอ้เจ้าตัวประหลาด เกือบแล้วอีกนิดเดียวนะคะสารเคมีกลิ่นเน่าเชียว ไม่แน่ เฮ้ย ระวังเลยนะคะเราไม่ต้องสนใจเราสนใจแค่ว่าเราต้องเอาตัวรอดก็พอนะใช่ไหมเจ้าควาย ใช่แล้วล่ะจ้าเราต้องยิงมันให้ครบนะคะ มันน่าจะยังไม่ตายนะ อ๋อมันตายแล้วนะคะเรายิงไปสามนัด ตอนนี้เราจะต้องไปเก็บของจากตัวมันไม่นะ เรียบร้อย เพื่อนที่ดีทำงาน ไปจากที่นี่กันเถอะ ก้าวไปที่แผ่นนั่นเพื่อจุดไฟของเคน จากนั้นออกจากประตูนี้ก่อนที่เราจะระเบิดด้วยคราเคน ไปเร็วเข้าโอเค ไปกันละนะวู้ฮู้ เอาทำไมฉันไปไม่ได้อ่ะ ไป ตอนนี้มันจะระเบิดแล้วนะคะ เราต้องรีบไปเรียบร้อย ครัสเคนถูกทำลาย บึ้ม เรื่องราวก็เป็นอย่างนี้ เรียบร้อย อ๋อ ไอ้เจ้าปลาหมึกตัวประหลาดยักษ์นั้นมันตายเรียบร้อยแล้วนะคะ เละละเอียด หรือว่าจบแล้ว ปิ้ว กระโดดลงไปข้างล่าง เกือบถึงแล้ว แล้วต้องไปไหนกันต่อล่ะ เราจะไปทางนี้กันนะคะ ฮึบ ฮึบ แล้วก็ระวังกับดักให้ดีด้วย โอ้ ทางมันซับซ้อนนะคะทุกคน ขั้นสุดท้าย ฉันเข้าใจแล้ว โอเค 3 2 1คุณทำสำเร็จ ยูฮู เรียบร้อย คุณทำให้มันมีชีวิตอยู่ยินดีด้วยเพื่อน ขอบใจ จบแล้วนะคะทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ แต่มันมีบางคำที่พี่อ่านไม่ทันนะใช้ก็อ่านย้อนหลังได้นะคะ ไม่เป็นไร อ้ายตาย จะข้ามไปฝั่งนู้นแบบโหเอ้ย แล้วเราไปตรงนี้กันนะคะ เอาตรงกระถางนี้สะดวกกว่า ทะเลชายหาดสวยมากค่ะนี้เราก็เล่นน้ำได้เป็นอิสระได้ใช่ไหมเจ้าควาย เพราะเราหนีอกเอาตัวรอดมาได้แล้ว ใช่ยูฮู ก็นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ กับการเล่นเกม Roblox map ที่มันชื่อว่าวิสปลาหมึกนะคะ แต่เราสามารถที่จะสามารถ หลบหนีมาจากเกาะ เคเรนจากเจ้าปลาหมึกยักษ์ตัวประหลาดนั้นได้แล้วนะคะ เรากำจัดมันสำเร็จแล้วยูฮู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  ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้พี่ขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้ก่อนละกันนะคะ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครชอบให้พี่ทำคลิปสนุกๆอีก ไม่ว่าจะเป็นเกม Roblox เกม Among Us เกม Super Sus เกม Timito หรือเกมอื่นๆไหนๆก็ตาม เกม Roblox ก็ตาม Cooking Mama Cookie Line Minecraft ก็ตาม หรือแม้กระทั่งจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิปสนุกๆไหนๆก็ตาม ไม่ ว่าจะเป็นคลิปไปเที่ยวหรือคลิปสนุกอื่นๆไหนๆก็ตามที่พี่ยังไม่เคยเล่นในช่อง YouTube นี้ แล้วน้องๆทุกคนอยากจะให้เล่นนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ในใต้ล่างคลิปใน YouTube ช่องของพี่ได้เลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกุ้งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของพี่ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของจ้าจ๋า7047 Channel ให้กับพี่ใจเหมือนเดิมอีกเช่นเคยด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้พี่คงก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้าในคลิปหน้านะคะ รักแชทแล้วก็น้องๆรักเด็กๆทุกคนนะ กดเข้าจอเข้าใจกดไลค์ subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องให้เรื่อยๆนะคะ โอเคไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจุ๊บว่าท่าที่1ท่าที่2ท่าที่3ท่าที่4ท่าที่5ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายจุ๊บว่า เฮ้ยเราออกไม่ได้แล้วเรารีบนั่งเครื่องบินและแจ้งตำรวจแล้วกลับบ้านเรากันดีกว่านะเจ้าควายไม่เอาที่นี่อีกแล้วฉันก็ไม่เอาแล้วเหมือนกันละแกฉันกลัวสุดๆเลยไปแล้วนะ ไปดีกว่า บ๊ายบาย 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 บ๊ายบายค่ะ